ผมเข้าใจเลยนะทำไมนักธุรกิจไม่ว่าไทยหรือว่าต่างชาติ รู้สึกใจคอไม่ดี คืนวันเสาร์ก็มีโอกาสได้สนทนากับนักธุรกิจต้องบอกว่าระดับอินเตอร์ด้วยนะมีการลงทุนข้ามประเทศด้วย สิ่งหนึ่งที่ผมจับความรู้สึกได้เลยคือกังวลกับความไม่แน่นอนทางการเมือง
ทางการเมืองบ้านเราถูกมีคนถามมาเหมือนกันอยากจะให้ชัดเจน
คือเรื่องของเรื่องคือเรื่องของเรื่องนะคือเรื่องของเรื่องนะ ถ้าเป็นต่างประเทศ ถ้าผลการเลือกตั้งออกมาอย่างนี้ถ้าชนะกันขาดอย่างนี้
มันจบแล้ว
มันจบแต่ประเทศไทยมันไม่จบ
คือถ้าบ้านเขาบอกมันต้องนิ่งแล้วอ่ะ
ประเทศไทยมันไม่จบ ยิ่งชนะขาดมันก็ยิ่งไม่จบยิ่งชนะขาดมันก็ยิ่งอึมครึมเกิดอะไรขึ้นเพราะฝ่ายแพ้ไม่ยอม
ค่ะ
ปัญหามันอยู่ตรงนี้ เอาล่ะครับ จับความรู้สึกได้เลย
เขากลัวอะไรกังวลอะไรกันตอนนี้
ความไม่ชัดเจนความไม่ชัดเจน
ค่ะ
เขามองมากไปกว่านั้นอีก เขาไม่ได้มองแค่ว่าก้าวไกลจะได้เป็นหรือไม่ได้เป็นรัฐบาลเขามองข้ามช็อตเขามองไปไกล
หมายถึงเศรษฐกิจ
ถึงความวุ่นวายทางการเมือง
นี่แหละคือสิ่งที่เริ่มพูดกัน
มัน ความวุ่นวายทางการเมืองก็คือจะมีคนลงถนน
นี่แหละนักธุรกิจภาคธุรกิจเขากังวล
ครั้งนี้จะไม่หมูเหมือนตอน เช็คบิลธนาธรครั้งนี้จะไม่หมูเหมือนตอนเช็คบิลพรรคอนาคตใหม่
ใช่
เรื่องจะใช้ข้อหาถือหุ้นสื่อเช็คบิลพิธา เหมือนเมื่อครั้งที่เช็คบิลธนาธร
ธนาธร
ดูเหมือน react จะแรงแรงกว่าครั้งนั้นนะ
มันสอกเขาแล้วว่าจะแรง
แรงกว่าเมื่อ4 ปีที่แล้วนะ
ใช่ค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่31พฤษภา
พฤษภา
31พฤษภาสัญญาณแรกเลยที่เราได้เห็นเลยนะก็คือสัญญาณที่ปรากฏ
จาก
ใน Facebook ของอานนท์นำพา
ทนายอานนท์นำพายังจำกันได้ใช่ไหมคะสั้นๆง่ายๆนะคะข้อความสั้นๆแต่หลายคนแปลความกันเยอะมากเลยครั้งนี้พวกกูไม่ยอม คนถอดรหัสกันเยอะนะคุณดนัยแปลว่าอะไรคนที่ไปคิดกันเยอะเลยภาคธุรกิจยังไปคิดเลยอ่ะ
ใช่ ใช่
คนทำธุรกิจเล็กๆ SME เขายังบ่นเลยอันนี้มันแปลว่าอะไร
ไม่ต้องแปลมันชัดอยู่ในตัวมันเองครั้งนี้เพราะกูไม่ยอม
ค่ะ
มันผมถึงบอกว่ามันจะไม่หมูเหมือนเมื่อครั้ง
ธนาธรโดนสอย
เช็คบิลธนาธร แล้วก็ยุบพรรคอนาคตใหม่
ใช่ค่ะ
แต่ผลิตผลจากครั้งนั้นนำมาซึ่งแฟลชม็อบนำมาซึ่งอะไรต่อมีอะไรมากมายไก่กองทีเดียวลูกเด็กเล็กแดงถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาหมดเลย
ใช่ค่ะ
ครั้งนี้
หนักกว่าเขาประเมินว่า
ถ้าเกิดอะไรขึ้นผมเชื่อว่าหนักกว่าครั้งที่แล้ว
แรงกว่าด้วยคุณดนัย
ครั้งนี้พ่อกูไม่ยอมไม่แค่นั้นขยับมาอีกวันวันที่1 มิถุนายน
มิถุนายน ค่ะ
ทนายอานนท์นำพาแกนนำของขบวนการปลดแอก
คนเดิม ค่ะ
ขบวนการราษฎรขบวนการสามกีบแล้วแต่จะเรียกนะ
ใช่ค่ะ
ได้โพสต์ตอกย้ำอีกครั้ง
เป็นข้อความนะคะดังต่อไปนี้ค่ะเวลาชุมนุมทางการเมืองที่มีแกนนำรัฐจัดการง่ายเพราะจับแกนนำก็จบ แต่การชุมนุมขนาดใหญ่ที่ทุกคนเป็นแกนนำรัฐจัดการไม่ได้และทุกคนรู้หน้าที่ของตนเองในขบวน ถ้าการชุมนุมจะเกิดเพื่อปกป้องประชาธิปไตยจะเกิดอย่างหลังคือการชุมนุมแบบออร์แกนิกแบบช่วงตุลาปี 63 และอย่าลืมการชุมนุมเป็นเสรีภาพตามกฎหมายระหว่างประเทศและตามรัฐธรรมนูญไทยเป็นการแสดงออกทางตรงตามระบอบประชาธิปไตย ถึงเวลาเราจะเจอกันแน่นอน
อีกครั้ง อานนท์โพสต์ว่า
คนที่สนับสนุนฝ่ายประชาธิปไตยมีมากกว่าที่ลงคะแนนเสียงตอนเลือกตั้ง น้องๆมัธยมเขาก็พร้อมจะเคลื่อนไหวสอดรับกับประชาชน มัธยมเขารู้เรื่องการเมืองและตื่นตัวมากๆจริงค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องจริงนะแฟลชม็อบ พูดกันจะพูดกันไปแฟลชม็อบเนี่ยที่มีพลังที่สุดก็กลุ่มเด็กมัธยมนี่แหละ
ใช่แล้วก่อนหน้านี้นะกลุ่มเด็กมัธยมพ่อแม่หลายครอบครัวบอกเลยว่าเขามีเหตุผลทางการเมืองในการโต้พูดคุยกับพ่อแม่เขาด้วยเขาไม่ได้มาแบบไม่มีข้อมูล
กลุ่มเด็กมัธยมนี่แหละ กลุ่มเด็ กมัธยมนี่แหละ
เขามีข้อมูลในตัวในการที่จะอธิบายกับพ่อแม่เขาด้วย
มันเป็นเรื่องที่ต้องประเมินสถานการณ์กันให้ดีๆหมายถึงคนแก่ในแผ่นดินต้องประเมินสถานการณ์กันให้ดีๆนะ
ค่ะ
และล่าสุด ทนายอานนท์โพสต์อีก
ค่ะ
อันนี้ต้องอ่านเลย
อ่าน
ข้อความดังต่อไปนี้
ที่ผมบอกว่าหมายถึงทนายอานนท์นำพาเป็นคนโพสต์นะที่ผมบอกว่าคนจะลงถนนถ้าชนชั้นนำไทยทำให้การเลือกตั้งไร้ความหมายอันนี้ไม่ได้ขู่ไม่ได้นัดและไม่ได้นำด้วย มันจะเป็นไปเองโดยธรรมชาติมันจะเกิดแกนนำโดยธรรมชาติและมีความชอบธรรมสูง
ข้อความถัดไปครับ
หลายคนห่วงกังวลผมก็ห่วงแต่โดยธรรมชาติของการแสดงออกทางการเมืองนั้นเลี่ยงยาก เพราะทางเลือกของการต่อสู้มันมีไม่มากเลือกตั้งชนะแล้วแต่โดนล้มนี่จะอธิบายกับชาวบ้านชาวช่องยังไง
ผมว่าคนแก่ในแผ่นดินต้องคิดกันเยอะนะ ช่วยกันครับ
ถ้าไม่อยากเดินไปที่จุดที่ไม่รู้จะจบยังไงปล่อยให้คะแนนเสียเลือกตั้งของประชาชนทำงานครับ ยอมรับความพ่ายแพ้แก้ไขจุดบกพร่องแล้วมาให้ประชาชนลงมติอีกใน4 ปีข้างหน้า วันนี้ให้ประชาธิปไตยทำงานเถอะครับ
พักสักครู่
ช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อ